ก็เตือนก่อนนะครับ ช่องผมไม่ใช่ช่องที่จะมานั่งปลอบใจคุณนะ ผมจะพูดในสิ่งที่คุณควรได้ยินไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้ยิน ฉะนั้น ถ้าคิดว่าอยู่ฟังแล้วจะรู้สึกเหมือนโดนด่าก็เชิญปิดคลิปได้เลยครับ ผมขี้เกียจมานั่งเคลียร์ที่หลัง โอเค ก็ ตอนนี้ผมรู้สึกได้ว่าหลายๆคนเริ่มหันมาใส่ใจกับความรู้มากขึ้นนะครับ ด้วยความที่คนก็หันมาอ่านหนังสือมากขึ้น มีงานหนังสือคนก็ไปเดินกันเต็มงาน ก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่คนกระตือรือร้นหาความรู้ใส่ตัวมากขึ้น เพื่อให้เกิดพัฒนาการไม่ว่าจะทั้งความคิด เพื่อที่ให้ก้าวหน้าใน หน้าที่การงานหรืออะไรก็ตามในชีวิต หนังสือบางเล่มผมเห็นนะก็คือแบบยอดขายเยอะมากแบบ40กว่าล้านเนี่ยอย่าง พ่อรวยสอนลูกเซเปียนโหยอดขายเยอะมากแบบ โหคนหันมาอ่านหนังสือเยอะมากเลยแต่ ถามจริงนะ คุณซื้อมาอ่านเพราะคุณอยากรู้หรือคุณแค่ซื้อตามๆเขาไป เพราะว่าเซเปียนที่ผมตอนแรกนะผมก็เป็นหนึ่งในนั้นผมเห็นหนังสือมันดังโอ้เขาว่าหนังสือมันอ่านยากมันอย่างงู้นอย่างนี้ผมก็ซื้อหนังสือพ่อรวยสอนลูกโอ้มันสอนเรื่องธุรกิจเป็นหนังสือที่ดีก็ซื้ออ้อดีดีดี แต่นั่นแหละครับ ถามอย่างหนึ่งคือซื้อมา ได้อ่านหรือเปล่า หรือต่อให้อ่านนะ คุณได้เอาความรู้ในนั้นอะไปใช้บ้างหรือเปล่า keyword หลักๆข้างในคำสอนข้างในยังจำได้อยู่บ้างไหม ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่แปลกครับเพราะผมก็เป็นเหมือนพวกคุณผมเริ่มมารู้ตัวตอนที่ผมได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งมันชื่อว่า เรียนอะไรก็รู้เรื่องแค่สรุปได้ใน20คำมั้งคือผมอะซื้อมากะว่าอยากสรุปความรู้ อยากอ่านหนังสือแล้วสรุปอะไรให้มันกระชับได้โห20คำเลยนะเว้ยอะไรอย่างงี้ผมก็อ่านไปแต่ก่อนที่จะเข้าไปในถึงวิธีที่เขาสอนในการสรุปอะ เขาพูดถึงอย่างหนึ่งเว้ย เขาพูดถึงเทรนด์ของการ หาความรู้สมัยนี้ พูดทำไม ก็สงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนหรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ ไปงานสัมมนามาไม่รู้กี่งาน อ่านหนังสือมาไม่รู้กี่เล่ม แต่ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปทางไหนเลย สงสัยไหมครับว่าทำไม ก็ไม่ต้องสงสัยครับคือเจ้าของหนังสือเล่มนั้นนะเขาได้ลองไป คือเขาก็เป็นคนที่ทำสัมมนาจัดสัมมนานั่นแหละเขาก็ ไล่มีเหมือนไล่ถามคนที่อ่านหนังสือนู่นนี่อะไรอย่างงี้เขาไปงานนู่นนี่เขาก็เจอเขาก็คุยอ๋อคุณอ่านหนังสือเล่มนี้เหมือนกันเลยเหรออ๋อแล้วคุณจำอะไรได้บ้างล่ะ ปรากฏว่าคนที่เขาถามเว้ย จำอะไรแทบไม่ได้เลยเหมือนอาจจะจำชื่อบทอะไรอย่างงี้ได้แต่จำ take away เนื้อหาที่สำคัญไม่ได้ ซึ่ง ก็นั่นแหละครับมันเป็นมาแสดงให้เห็นถึงว่าเดี๋ยวนี้ คนอะเรียนรู้แบบบริโภคไม่ใช่มันไม่ใช่เรียนรู้จริงๆแต่เป็นการบริโภคก็คือเปิดหนังสืออ่านโอ้ฉันกำลังพัฒนาตัวเองฉันรู้สึกดีมากเลยชีวิตฉันกำลังไปข้างหน้า แต่ถามอย่างหนึ่งตอนอ่านได้ ไฮไลท์ไหม ตอนอ่านอ่านอยู่เงี้ยได้หยุดแล้วก็คิดอะไรในหัวไหมหรือได้ take note ระหว่างอ่านไหม ถ้าไม่ก็เปอร์เซ็นต์สูงมากครับว่าการอ่านหนังสือของคุณตอนนั้นกำลังจะเสียเปล่า คุณอ๋อ Ritsu พูดเกินจริงไปหรือเปล่าไม่ มันก็เกิดขึ้นกับผมผมเคยอ่านหนังสือเล่มนึงเว้ยหนังสือสอนเกี่ยวกับการ output แบบว่า เราเนี่ยเวลาเราเรียนรู้อะไรมาสักอย่างมันก็คือการ input ใช่ไหม แต่ว่าในการที่เราจะให้มันเกิดอะไรสักอย่างหรือเกิดเป็น action มันก็คือ output อ่ะคุณอ่านหนังสือเสร็จแล้วคุณเอาไปทำอะไร ผมอ่านหนังสือเล่มนี้2รอบรอบแรกผมอ่านแบบ ก็คืออ่านแบบที่คนเขาอ่านกันอ่านแบบโอ้รู้สึกดีจังเลยได้พัฒนาตัวเองโอ้มันมีอย่างนี้ด้วยมีแนวคิดอย่างนี้ด้วย แต่หารู้ไหมครับคือผมไม่ได้ take note อะไรเลยใช่ไหมล่ะไม่ได้จดไฮไลท์ไม่ได้นั่งคิดอะไรระหว่างอ่าน ผลที่เกิดขึ้นก็คือ ผมกลับมาอ่านรอบที่2เว้ย อ่านใหม่นะอ่านใหม่อีกรอบหนึ่งอะ ผมจำหาอะไรไม่ได้เลยทุกคน นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าคุณเอาแต่อ่านโดยที่คุณไม่ได้ active ไม่ได้มีการจดโน้ตหรือไม่ได้มีการเอาไปใช้ไม่ได้มีการประมวลผลอะไรเลย ไออย่างหนังสือสรุปความรู้ใน20คำเนี่ยผมก็อ่านไม่จบเพราะอะไรเพราะผมรู้สึกว่าผมหาประโยชน์จากมันไม่ได้ไม่ใช่ว่าหนังสือไม่ดีแต่ว่ามันไม่ได้เหมาะกับผมคือผมรู้สึกว่าการสรุปอะไรให้มันเนื้อหาหนังสือเล่มนึงให้เหลือใน20คำเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ work สำหรับผมผมก็เลยไม่ได้อ่านต่อ คือผมไม่ได้เอาแต่อ่านเพื่อให้รู้สึกดีว่ากำลังพัฒนาไม่ได้ให้รู้สึกว่ากำลังพัฒนาแต่ผมต้องการพัฒนาการจริงๆไม่ใช่แค่มานั่งอ่านแล้วอ๋อฉันกำลังพัฒนาฉันกำลังพัฒนา คือมันเป็นความรู้มันเป็นเรื่องของการเอาไปใช้เว้ยส่วนตัวผมผมเป็นคนที่ความจำแย่มากๆถ้าผมอ่านอะไรแล้วผมไม่ได้เอาไปใช้หรือมีการ take note ไว้ข้างนอกผมจะลืมสนิทเลย ผมก็เลยเป็นตัวอย่างชั้นดีของการอ่านแบบบริโภคเพราะผมก็เคยผ่านมันมา แล้วผมก็เสียเวลาเปล่าผมไม่ได้อะไรเลย ชีวิตนี้ถามจริงเคยอ่านหนังสือมากี่เล่มชีวิตเนี่ยแล้วมีกี่เล่มจริงๆอะที่สามารถที่จะแบบอ้อเล่มนี้มันเปลี่ยนพฤติกรรมฉันเล่มนี้มันเปลี่ยนฉันตรงนั้นตรงนี้มีกี่เล่ม นอกจากแค่อ่านไปแล้วก็โอ้ฉัน รู้สึกดีจังเลยฉันกำลังพัฒนาตัวเอง อะไร คือส่วนตัวตรงๆอะผมเป็นคนที่อ่านหนังสือไม่เยอะนะเว้ย แต่ทุกเล่มที่ผมอ่านอะถึงจะอ่านจบไม่จบบ้างอะ มันมีผลกับชีวิตผมมากๆมันเปลี่ยนความคิดผมมันเปลี่ยนพฤติกรรมผม ผมอ่านวันนี้ตื่นมาพรุ่งนี้ผมทำใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งเลยการกระทำของผมเปลี่ยนเป็นอีกแบบไปเลย แล้วดูคุณดิดูอีก100คนอีกล้านคน หนังสือพ่อรวยสอนลูกยอดขาย40ล้าน คุณคิดว่ามีกี่คนที่อ่านแล้วเอาไปใช้จริงๆและเกิดการเปลี่ยนแปลงทาง mindset เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการกระทำ โอ้ไม่ต้องถึงขั้นนั้นหรอกเอาแค่เพื่อนผมอะ ซื้อมาเขายังไม่อ่านเลย บอกอ๋อเดี๋ยวมีเวลาจะอ่าน ถ้าไม่มีเวลาจริงแล้วเอาเวลาที่ไหนมานั่งแคปรูปแล้วก็ลง story อะ ใช่ปะล่ะ อยู่ที่เราทั้งนั้น คือสำหรับผมนะเว้ยการอ่านแล้วไม่ได้เอาไปใช้อ่ะมันก็ ไม่มีความหมายอะไรอ่ะเหมือนกับพวกเดียวที่อันนี้เตรียมใจนะผมว่าน่าจะกระแทกหลายคนคือ ผมเคยเจอโพสต์หนึ่งเขาพูดไว้ว่าการซื้อหนังสือการดองหนังสือไว้เนี่ยมันเป็นการลงทุนมันเป็นการอะไรสักอย่างของเขาอะที่มันเหมือนแบบสุดท้ายมันจะทำให้เรารู้สึกอยากอ่านขึ้นมาเงี้ย ส่วนตัวผมนะเว้ย ไม่อ่านก็คือไม่อ่าน คุณไม่ต้องอ้างหรอกมันคือการลงทุนวันหนึ่งจะอ่านเอง เมื่อไหร่อะเมื่อไหร่คุณจะอ่านอะ พรุ่งนี้เดือนหน้าปีหน้าโอ้ New Year New Me อ่านตอนปีใหม่ได้วันหนึ่ง <laughs> 2 วัน หลังจากนั้นก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม มันก็ไม่มีความหมายอะไรอ่ะ คุณไม่ต้องอ้างหรอก มันอย่างงู้นมันอย่างงี้ มันเป็นการลงทุน ไม่ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรก็คือไม่ได้ทำอะไร คุณจะพูดแบบนี้เหรออ๋อฉันอ่านหนังโอ้ผมอ่านหนังสือทุกวันเลย ผมอ่านหนังสือไป ปีนี้อ่านไปไม่รู้กี่เล่ม แต่ชีวิตคุณไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ผมควรรู้สึกยังไงอะ ฉะนั้นเลิกนะครับ อ่านแล้วไม่ได้ไปทำอะไรต่อ อ่านแล้วไม่ได้มี action อะไรเลยเนี่ย เสียเวลาเปล่า เลิกอ่านแล้วไปทำงานประจำหรืออะไรอย่างที่คุณทำปกติดีกว่า เอาเวลาอ่านหนังสือไปทำโอทีดีกว่า ดีกว่ามานั่งแบบ mental masturbation โอ้ ฉันกำลังพัฒนาตัวเอง โอ้ ฉันเป็นคนที่ productive นู่นนี่ ตลก ก็สุดท้ายเลยครับ ฝากไว้อย่างหนึ่ง ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ ผม Ritsu หวังว่าจะไม่เจอกันในคลิปต่อไป Peace.